สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนมันมวยกันทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้เฮากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องแพรวก้านคอคลับนั่นเองค่ะ มามื้อนี้นะคะน้องแพรวก็มีข่าวมวยช็อตที่เด็ดมวยนะคะช็อตเด็ดช็อตโดนมาฝากพี่ชาวแฟนมันมวยกันทุกคนเลยนะคะ ไปที่ข่าวมวยล่าสุดนะคะศึก RWS วันเสาร์ที่ 26 เมษายน ปี 2568 คู่เอกเพชรสมานพบยอดกตัญญูนะคะ แม่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่น่าติดตาม คู่หยุดโลกสูสีบ่มีไผยอมไผเลยนะคะคู่นี้นะ แต่ว่าเมื่อมองเบิงฟอร์มชกแล้วนะคะ การเตรียมตัวมาในครั้งนี้นั่น เจ้าเพชรสมานก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีมากๆเลยนะคะ อย่าสิคิดว่าสิผ่านไปได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเพชรสมานนี่ป้องกันนะคะตำแหน่งสำเร็จมาแล้วถึง 3 ครั้งนะคะพี่น้อง และวันเสาร์ที่ 26 เมษายนสำหรับคืนนี้นะคะ มาร่วมประจักษ์พยานไปด้วยกันว่าเพชรสมานเนี่ยสิยังเป็นแชมป์รุ่น 122 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินต่อไปหรือบอหรือจะต้องมาเชื่อหนากับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นั่นเองค่ะ คู่เอกนาลุ่นนะคะนาเชื่อนาติดตามขนาดนี้ห้ามพลาดนะคะสำหรับคืนวันเสาร์คืนนี้นั่นเองจ้า และก่อนจบคลิปนะคะฝากพี่ๆชาวแฟนมวยคนใดนี่ อยากรู้ข่าวสารวงการมวยไทยนะคะ ติดตามข่าวสารล่าสุด มวยไทยมวยสากลนะคะ พี่ๆได้ที่ช่องแพรวก้านคอคลับนั่นเอง และฝากพี่ๆชาวแฟนมัดมวยนะคะ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแพรวก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ